รนด์หลักตัวท็อปผ่อนถูก ไอเสมรถซิ่งจัดให้ All New Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง จี ตัวท็อป ปี สองพันสิบหก หน้ารถบ้านเดิมๆ เดี๋ยวไอเสียมเปลี่ยนแม็กไม่ยังไม่ให้เป็นเกียร์ออโต้ปุ่ม push start ไม่แสนกิโลผ่อนเดือนละ หกพัน บาทครับ ได้เบาะนุ่งเบาะหนังพร้อม นะตรงคอนเซปต์แบรนด์หลักตัวท็อปสวยบางเดิมรถบ้าน นะผ่อนถูก หกพัน เป็น หนึ่งจุดสอง จี เออ รถกำนันนก
เออผู้ใดเนาะ
<laughs> นี่ไง
คือบายสัน
มาจากนครปฐม
โอ้
<laughs> เกี่ยวกันเจ้าก็
บ่ บ่เกี่ยวกันหรอกอ้าย เจ้าก็บ่มีเรื่องเว้าเจ้าก็ไปเอิ้นกันเล่ามาเนาะ
เอา แม่นบ่ไปเบิ่งซื้อมาเป็นของกำนันนกอย่างนี้เนี่ย
เออ บ่แม่นหรอก เจ้าบ่มีเรื่องเว้าเจ้าก็เว้าไปเรื่อยล่ะ
ผ่อนหกพันบาทครับ โอ้ นะได้เบาะนุ่งเบาะหนัง สวยงาม นะเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กใหม่ย่างใหม่ให้ นะฝาโปร่งเปิดยัง นะตั้งจังหวัดซื้อได้ครับบริการเฮ็ดสัญญาฮอดบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวร่องแก้มเดิมฝากระโปรงมอกอยู่ครบ หกพัน บาทตัวท็อปไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอก ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันนะซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันไอเสมรถซิ่งจัดให้ผู้ใดอยากได้ติดต่อเข้ามานะเป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว